ความสนุก ความบันเทิง ข้อมูลข่าวสารเมื่อโลกของเราก็เข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้ว สิ่งเหล่านี้อยู่เพียงแค่ปลายนิ้วมือของเรา โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีประโยชน์มากมาย หากเราใช้มันให้ถูกวิธีอะนะคะ แป๊บนึงนะคะ อย่างที่บอกอะนะคะ ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์อย่างถูกวิธีเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก แต่ถ้าเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี มันจะเป็นอาวุธร้ายแรง ต่อให้จะไม่ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกาย แต่ทางด้านจิตใจของผู้เป็นเหยื่อเนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ถ้าสังคมออนไลน์มันแย่ทำไมไม่ลองมาใช้ชีวิตในสังคมออฟไลน์ดูล่ะส่วนเรื่องออนไลน์เดี๋ยวเราจัดการให้เอง
เฟียสดูดิดิ
เชี่ยอะไรนะ
ให้โต้คือ กูไม่ได้ตั้งใจนะดูนะเว้ยที่กูทำไปอ่ะ กูอาจจะทำไปเพื่อความสนุกแต่ว่ากูขอโทษด้วย
เฮ้ยพวกมึงจะเที่ยงแล้วไปกินบะหมี่ร้านเองกันเปล่าอร่อยนะเว้ย
ไปดิไปไปไปโอ้บะหมี่หยกโคตรอร่อยเลยจริง
เฮ้ยแต่ถ้ากูเอาไปลวกเองอะอร่อยกว่าอีกนะ
เฮ้ย เราทำอะไรผิดวะ
เฮ้ยไอ้ที่กินหมี่ลวกอะแม่งจะลวกทำไมวะโคตรปัญญาอ่อนเลยแม่งไม่ให้เกียรติเจ้าของร้านเลยเว้ยดูดิโหแม่ง
อ่ะ นี่ ชอบกินหมี่หยกโลกเหมือนกันเหรอ แล้วก็ชอบกินเหมือนกันเลย ทุกคนเห็นไหมคะว่ากระแสสังคมเนี่ยแรงยิ่งกว่ากระแสคลื่นในมหาสมุทรอีกนะคะ แค่คนหนึงเห็นต่างก็อาจจะถูกแบนหรือว่าถูกกระแสสังคมถาโถมได้เลยกว่ากระแสสังคมจะหายไปไม่แน่ว่าคนที่ทำจะหายไปก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าสื่อโซเชียลเนี่ยอาจจะสร้าง ความบันเทิงให้กับใครหลาย ๆ คน แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่รับผลเสียจากมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจะใช้สื่อโซเชียลก็อยากจะให้ทุกคนน่ะลองพิจารณาข้อความที่รับอีกนิดนึง เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมีสองด้านเสมอค่ะ
โอเคครับครับ โอเค ขอบคุณทุกคนครับ
แกเมื่อกี้เขาเห็นข่าวเว้ยเขาบอกว่าแบบกินฉี่แล้วช่วยรักษาทุกโรคเลย